โอ้โห
อุ้ย
จะตายไหมเนาะให้น้องซันช่วยไหม
ไม่ต้องเกรงใจ อย่า
นี่คือทีมที่ดีครับ
มายุ่ง
นี่คือทีมที่ดี
เอออู้โคตรเท่เป็นไงลงหัวเป๊ะ
เนี่ย
<coughs> โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดกัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEAD IN GAMER กับผมเดชแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Gold and Glory กันด้วยนะครับ วันนี้เรามีพิธีกรเสริมครับเป็นคุณอะไรครับ นามาโกะและ
รัวครับ
คิรัวครับ ในตอนนี้ครับตัวเกม Gold and Glory จี เอ็ม ได้ใจดีครับ buff damage ค้อนเทพเจ้าขึ้นมาครับ ใช่ครับค้อนทอเวอร์ชั่นด้ามยาวไปนิดหนึ่ง ครับก็คือค้อนที่ผมถืออยู่นะตรงนี้ ตอนแรกก่อนหน้านี้ครับ damage ของมันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ อาจจะมากสุด หกสิบ นะครับผม แต่ตอนนี้คุณดูนะครับ สามสิบห้า หกสิบห้า ครับ อ่า หกสิบห้า เนี่ยมันเป็น damage ที่คุ้นๆใช่ไหมครับ พอเป็นม่วงครับ สี่สิบแปด เก้าสิบ ครับ สี่สิบ เจ็ดสิบห้า ครับ ตีตัวกับตีหัว อ่ะ สี่สิบสอง เจ็ดสิบแปด ครับ damage หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ในหนึ่งชุดกับ เอา เอาวึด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  เจ็ดสี่สิบแปด เก้าสิบ ร้อยสามสิบแปด ครับ damage ร้อยสี่สิบ นี้หนึ่งชุดนะครับคุณ และนี่คือของม่วงกับชุด ฟ้า ซึ่งใช่ครับ พอเป็น warrior ชุดม่วง ชุด berserk หรือว่าเป็นชุดทอง ก็ได้มีการไป test และทดสอบมาแล้วครับ damage ของค้อนทองครับ ทะลุไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าครับ ใช่ครับ ค้อนทอง damage หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่า ตีโจรสองที ตัวแตกครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ทำไมโกะไม่ตอบผมครับ ไม่บักกันเหรอครับ ทำไมไม่มีใครตอบผมเลย มากันหรือยังครับ
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
อ่ะเดี๋ยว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 
เกม
อ่ะอ่าว่าจะขอสักหน่อย อ่ะห้องนี้
เอาค้อนม่วงมาเลย
ห้องนี้ก็ได้ อ่ะ เราเริ่มจากค้อนฟ้ากันก่อน อีกา <laughs> หนึ่ง สอง เออ สาม ลิช หนึ่ง
เดี๋ยวผมฆ่าอีกาให้แล้วกัน
วืด
อ่ะผมฆ่าอีกาให้หมดเลยพี่
มันโดนยากจริง
พี่เดชตานี้มีคน พี่เดชตานี้มีคนปะ
มีอยู่ประมาณตีหนึ่ง ตีสองตี สองตี สองตี
มีตัวเดียวพี่ ธนู
อืม
ธนูตัวเดียว ธนูเป็นหน้าไม้ด้วยพี่ ไอหน้าไม้ยิงรัว
ได้ได้ได้ เดี๋ยวรับได้
มันเซตฟ้าทั้งหมดเลย
สองทีครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเต็ดฟ้าก็ไหวบอกเลย
หนึ่ง สอง เออถ้าเกิดใครเจอมอนตัวแดงบอกหน่อยนะมอนตัวสีแดง
นี่ไง
อยู่หน้าผมจะมีมอนตัวแดง
เนี่ย ไม่ทันแล้วตายแล้วพี่
ๆอย่าอย่าเพิ่งตีได้ไหมเออจะเออ
ไม่ตีพี่ผมไม่ตีเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่มันอยู่ตรงบันไดตรงตรงผมเลย
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่พี่เจอละพี่เจอละ สอง ค้อนฟ้าสองทีเอ้ย สองชุดสี่ที เดี๋ยวนะต้องหา ต้องหาอีกสองตัว สักตัวหนึ่งให้ค้อนม่วง
หน้าผมหน้าผมมี
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งรอหน่อย
โอ้ยเอ้ย
เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงมารีซองว่ะคนเปล่าวะ
บอดพี่ตีบอด
บอดพี่
ธนูด้วย
ธนูจะยิงผมอะไรนักหนา
ธนูตายพี่โหแบบไง
เรียบร้อย
โหยิ่งกระโป
ฮะ
แต่เด้
เอ้ยเบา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  ตัวแดงอยู่ไหนตัวแดงตัวแดงอยู่ไหนตัวแดงอยู่ไหน
อ่ะ อ่ะ
ตรงบันไดพี่บันไดบันได มันจะอยู่ตรงบันไดเสมอพี่
อ๋อไอตัว
เนี่ย
บันไดทางขึ้นนะ
ตัวนอนตัวนอนโอเค
เจ็ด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 
ไหนพี่ผมอยากรู้เหมือนกันว่าพี่จะฟันกี่ทีไหน
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
Damage ของไอไอไม่ดีเลือดไอตัวนี้มันร้อยห้าสิบ เลือดไอตัวเนี้ยไอตัวที่นอนอยู่มันร้อยห้าสิบ ของพี่มันตีได้หนึ่งชุดคือร้อยเท่าไหร่วะ ร้อยยี่สิบ
น้องไปตีบอสปล่อยรอนะ
ไหนดูดิตัวแดงไหมโอ้ตัวธรรมดา
ลองตีบอสกับกอย damage มันขึ้นไหมครับตีบอสกับกอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ ของพี่ strength เท่าไหร่พี่ strength สามสิบเจ็ด
ธนูผมจะเต็ง ห้า จะตีกู
มาเดี๋ยวพี่ฟัดเองตัวหนึ่ง
อุ้ยเอาเรื่อง เขาบอกจะเต็งสามสิบสามเป็นธนู
skill อาวุธห้าสิบห้า แปดสิบสอง
ผมเปิดบัลลังก์ได้ของม่วง พี่อยากรู้ไหมว่าของม่วงเป็นอะไร
พวกพี่ตี ตีแป๊บเดียวจะตาย
อะไร เฮ้ย
ของม่วงเป็นถุงมือไอ้เนี่ย
<laughs> โอ้ อดเท่เลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้พี่ฟาดมันอย่างแรง <laughs>
ฮะ
เท่าไหร่พี่ damage เจ็ดร้อยป่ะ
แปดแปดสิบ แปด เออมันจะบ้า
<laughs>
แปดสิบสอง
ธนูไปไหนไม่เห็นธนูเลยหวี
อะไรทำให้ได้เงินได้ทองผมเอาหมด
ตัวนี้ผมเอาดู
คน คิดว่าจะมีสักกี่คนในเกมที่แบบว่ามันซื้ออาวุธแดงไปเล่นสามชิ้นในวันเดียว
เยอะ
เยอะ
เยอะนะ แต่ใครก็ไม่รู้
เต็มไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่
พี่ซื้อไปสามเลยเหรอ
ก็ซื้อไปแล้วสองอ่ะวันนี้เดี๋ยวซื้ออีกชิ้นหนึ่งแล้วกัน
ไปซื้อไปเล่นอีกนะ
อ่า ซื้อไปดองมั้ง
เจ็บกี่ทีก็ไม่เคยจำ
เอา
แล้วจะไปเล่นจะไปเล่นกับใครพี่
ฮะ อีกาโซโล่
เอาจริงจัง
หยอก หยอก ก็ว่าจะอันนั้นแหละไอไอคอนเซปต์สามแดงเราอะ
อ๋อ
<laughs> แต่มีคนนึงเอา เอาไว้ test แล้วพี่เอาแดงไป test แล้ว
อืม เฮ้ยพี่ขอ
น้องกาจะเล่น
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิคิพี่อยากโซโล่ผีอะ
เอาดิ
โดนดูดวิญญาณ
แป๊บหนึ่ง
พี่ที่มาเปิดดิเจ๊
เฮ้ยไอตัวหอกสองทีล่วง มันต้องเน้นหัวต้องต้องเน้นหัว
โอ้ยพี่ถ้างั้นพี่ต้องทำคลิปแล้วพี่คอนเวสราชินี
ก็ทำอยู่นี่ไง
ไอ้นี่เลย
มีการหลบด้วยเป็นไง
ราชินีเลยพี่
มีการหลบด้วยโอ้เป็นผีที่ดีมากหลบเนี่ย
นี่ไงพี่มันฆ่าได้เห็นไหมนะ
เห็นอยู่แต่ปล่อยมันก่อน
นี่ไง นี่ damage เจียมจน
โลโซโล่ราชนีดูเลือดดิเหลือครึ่ง โซโล่ยังไงให้เลือดเหลือครึ่งเดียว ไม่ได้ของม่วงว่ะ
อะไรอยู่อยากได้มั่ง
โอ้ยรองเท้ารองเท้า
เอาหมด เอาหมด
กัน
เราไปห้องเรียนกันเถอะ
ต้องเรียนตรงไหน
พี่เอา ulti เทงมาที่ไม่ใช่ ulti
เดินอย่างอื่นอ่ะ เอ้ยวางไปกับน้อง
อืมเอ็งคิดจะไปแรงไหมถ้าไปแรงเดี๋ยวอาจจะเอาขวานทองไอ้ค้อนทองไปลองสักรอบ
ได้
ไปได้หมดเลย
ได้
เอ๊ะ
ผมแค่มาเล่นไอ้นี่อย่างหาหาตังค์
ใครเหยียบแถบปะ เอ้ยพี่ขอโซโล่
เอาเลยพี่อยากรู้ว่าเกมพี่
เอาเลยพี่ ผมตีตัวนี้
น้องเดินหานี่ก่อนเดิน
เอโย
อ๋อรู้แล้วใครเหยียบแถบหืมผี บอลบอลเหยียบแถบ
โอ้ โห
อุ้ย
จะตายไหมเนาะให้น้องตันช่วยไหม
ไม่ต้องเกรงใจ อย่า
นี่คือทีมที่ดีครับ
มายุ่ง
นี่คือทีมที่ดี
เอออู้โคตรเท่เป็นไงลงหัวเป๊ะ
เฮ้ยของทองว่ะพี่
ฮ่า กู สแตม ไม่เหลืออะไรกูเลย กระดาษโยไม่เหลืออะไรกูจริงด้วยกระดาษก็ไม่ให้
ไม่รู้ รู้ของทองน้องไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับน้องนะไม่ได้อยู่ที่น้อง ของทองนะ
มึงก็รู้ว่ากูก็เสียไปแสนห้าเจงเห็นใจหน่อยอะ อู้ double kill มันแรงนะแต่มันช้าจริงๆนั่นแหละ
อ่าแล้วน้องธนูเขาไปไหนเนาะหาไม่เจอเลย
เฮ้ยพี่พี่พี่รู้ว่าในโลฟ้าอ๋อพี่มีได้ในโลฟ้า
เดี๋ยวเอามาแล้วโลฟ้าแต่หาน้องธนูก่อนตอนนี้
หกปี หก
วิ่งวิ่งไล่หาน้องธนูอยู่
แล้วทำไมโล่ฟ้ามันมาอยู่ในชุดโจรได้วะเนี่ย
น้องธนูเขาไปไหนวะ
หกปี
พี่เดชช่วยน้องตามหาน้องธนูหน่อยน้องธนูเขาหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
ว่า โก
เรื่องนี้ผม
โกคุง
อันนี้ก็จะบอก
อะไรพี่
โกคุง เห็นตอนที่พี่เอาค้อนทุบหัวมอนแตกปะ
เห็น
ทำไม
อ่านั่นแหละพี่อยากทุบเองจังเลยนะ
อันนี้
พี่ทุบผมไม่ตายหรอกพี่
ดู
มันไม่มีวัน ไม่มีวันที่จะโดนด้วย
โอ้ช็อตเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่
ฮะ
พี่ธนูคนมันอยู่ตรงบัลลังก์ปะ เหมือนชุดมันจะคล้าย
โอ้ย
หึ โอ้
จริงเจ็บไม่รู้ภาษีภาษา อะไรเลย เที่ยงเที่ยงเที่ยง
ๆโอ้ยไอชุดนี้มันถึกจริงๆเลย
แตก
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ตายแล้วพี่
กุญแจม่วง
คน ไหน
เฮ้ย ไอ้กองไฟฟรีของกองไฟฟรีนะ ของทอง
พี่เดชอยากรู้ไหมพี่ปุ๊บปุ๊บว่าเมื่อกี้เปิดได้อะไรทองอยากรู้ไหม
อะไร
ไม่บอกหรอกพี่
ไอ้นี่ไอ้โซ่โซ่ทอง
อ่าโอเค โอเค
มาเปิด เปิดกุญแจในห้องเปิดกุญแจหน่อยใครมีกุญแจไอ้ไอ้ที่ว่าเอาไป เปิดให้หน่อย
เนี่ย ฝั่งทองพี่เอาไหม
จะให้ก็เอามา
ให้ให้พี่เดช ให้ให้พี่เดชไปพี่เดชไม่มีเงิน
โต้โต้ทองมากี่บาทอะ
เนี่ย
พันสี่
อันนี้อยู่นะข้างหลัง
รู้ไหมทำไมพี่รู้
ตัวว่า
ใช่ไหม
เพราะตอนที่สองพี่ซื้อกระบองกับโล่เอ้ยกับตะขอไป
พี่ซื้อไปดิ
นี่นี่นี่พี่พี่คิดว่านี่นี่พี่เปิดเลย
นี่พี่ขี้รัวพี่เปิดเลย พี่อะ
เอา พันพันกว่าของพี่เอาเลย
ไม่นะพี่เดช
แต่ว่า แต่ว่าถ้าแตกมันไม่ค่อยดีนะพี่
พี่เดชเนี่ยถ้าน้องเจอคนน้องน้องอยากทำแบบเนี้ยพี่เดชพี่เดชดูดีๆนะ เนี่ยน้องทำน้องอยากทำแบบนี้ปวดมากเลย
รู้ไหมพี่อยากทำอะไร
นะพี่เดชเอานะ
ฮะ
เนี่ยอันนั้นนะ แต่ว่าเป็นไอเนี่ยของไอเนี่ย
ถุงมือ โกรู้ไหมพี่อยากทำอะไรกับเอง
เอออยากทำอะไร เฮ้ย
กระดาษเจ ให้เอะ ไปละ
แรก
ละ
เฮ้ยยังสะบัดไม่ทัน
<laughs> ช้าไป
จบแล้วสะบัดออกไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย
ช้าไป โอ้เดินมาก็โหโห มุคาเทรุโนกะนะ แกน่ะใส่อะไรเนี่ยถึงเดินไปจ้องหน้ามัน
โอ้ยอีกาม่วงอีกาม่วงบาลีซองทอง
นักบวชม่วง โจรนะ
มีคนสุ่มตี้มาด้วยเหรอ่ะมันมีบอทด้วยเหรอ
มีตี้เดียวเองเหรอรอบนี้ หรือมีสองตี้ เฮ้ยธนูธนูอยากดู skin
ธ นู
ธนู skin อะ
ธนูไอ้ม่วงพี่
ม่วงพี่
ม่วง
อันนี้ก็ ฟ้า warrior
นักรบม่วง
warrior ม่วงเฮ้ย warrior เจอกู อ่านักบวชขอนักบวชแล้วกันก็ได้นะ
ที่ขอกา
เดี๋ยวเอาจริงนะ
ส่วนส่วนอีกาเป็นม่วงนะพี่อีกาม่วงแล้วก็บาลีซองทอง
อ่า มึงจะมึงมึงทำแบบนี้กูใช่ปะ ทีดิทีดิซ้ำมันก็ทีดิ ที
<coughs> เอาล่ะเราไปเผยแพร่ความศักดิ์สิทธิ์ของค้อนนี้กันดีกว่า
มันศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เหรอ
เราจะดักข้างบนเหรอพี่หรือว่าเราจะ
เห็นไหม ไม่เอาไม่เอาที่นี้นะไม่เอาที่นี้ละไม่เอาที่นี้ละ
ผม
เฮ้ยเอาเฮ้ยมีกอบลินข้างบนกอบลิน
คือเอาจิ้งจกน้อยกัน เฮ้ยพี่เบสพี่เบสน้องบัสพี่พี่เบสน้องบัส พี่เบส ปัญหา
เป็นไรหรือเปล่า
บัสไปอยู่ใต้ดิน
เกิดอะไรขึ้นเหรอ ไม่รู้เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่
ได้อะไรมั่ง
ขับน้องบัสไปอยู่ใต้ดิน
เฮ้ยพี่เสียงบาลีซอง
ฮะ
เสียงคนสับบาลีซองเมื่อกี้ดังมากเลย
ไม่อยู่ไม่อยู่ห้องนี้ก็อยู่ห้อง หรือไม่ก็ห้อง
เออพอ
แต่ห้องนี้มีสิทธิ์สูง
เดี๋ยวนะทวนกับหอกอันไหนยาวกว่ากันวะ
ทวน
อย่าเปิดสวิตช์นะ
น้อยเปิดน้องไอ้ตั้งค่านี่แล้ว
เอ้ยยะอย่างเท่
เฮ้ย เจอของดี
เจอของดีเหมือนกัน
ของดีที่
แต่
ของดีที่
แต่เกียงเขียว รอไหม ไปเถอะเราลงไปเดินเถอะอยู่อย่างนี้มัน
อะไรอะไร
มัน ไปไปไปชี้ชี้ชี้
ไอ้มีคนตีบอส ตีบอสอะไรอ่ะ
โกดไนท์
โกดไนท์ ห้องเหลี่ยมปะ
โกด
ห้องเหลี่ยม
โกดโกดไนท์มีที่เดียวห้องเหลี่ยมนี่
ห้องเหลี่ยมไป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 
พี่เราจะเดินผ่านตรงนี้จริงเหรอ
ทำไม
กลัวอะไรมีโลกศักดิ์สิทธิ์อยู่
เฮ้ยเราเราไปเล่นที่เดิมไหมเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงลงทางเนี้ยลงทางเนี้ยไปนู่นไปนู่นไปนู่นอะที่เดิมที่เดิมเราอะ
อ๋อได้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  รอตีนอีกแล้ว
นี่ skill มันสะใจดีจริงเว้ย นี่เลย
เปิดประตูว่าง
เปิดออกดู จ้าเอ
เอ้ย บอดบอดบอดตีตีตีบอดตีบอดหลังด้วยตีบอดหลังหน่อย
อุ้ย หวัดดีตาเอง
หีบทองพี่มันมีหีบทองนั้นอยู่ด้วย
เดินลอดเท้า เดี๋ยวพี่เช็คฮะ ยู
ถ้าผมรอดไปได้สมบัติผมจะครบ
มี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  สาม
เดินถอยมา เดินถอยมาแล้วปิดประตูพี่เดินถอยมาแล้วปิดประตู
มันอยู่มันอยู่ห้องไอห้องมันอยู่ห้องบัลลังก์
ไม่พี่ พี่ต้องทำอย่างนี้ไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พี่ผมว่าผมรอดดีกว่านะเพราะว่าเพราะว่าทวนผมบรรยาผมแอบฝั่งนู้นมันก็ไอ้นี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยคนไทยด้วยนี่ไงบริซองทอง
นี่ต้องต้องเปิดต้องเปิดประตูนี้
เฮ้ยได้ยินเสียงเปิดได้ยินเสียงเปิดกรง
ด้านด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าพี่ด้านหน้ามันมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้ยนักรบบอท
บอดอ่ะ
บอท
พี่พี่พี่ถอยมา
เคลียร์บอทก่อนไหมพี่อยากได้บอท
พี่ถอยมาดีกว่า
พี่พี่ล่อบอดมาดิพี่ล่อบอดมามาตีข้างในดิ เออล่อบอดมาตีข้างใน
แรงสะใจดีจริง
ตามจริงคนที่อยากได้เป็นผมนะพี่เพราะว่าไอ้นี่คะแนนแรงผมไป
ๆยังไม่ขึ้นอีกเหรอ
ยัง เล่นยังไงพามันลงไปพามันลงเมื่อกี้นะ
เอาพี่เมื่อกี้ เมื่อกี้เราเพิ่งตายไปพี่ เออเดินเข้าไป
ไม่เองก็เดินมาแทงดิเองเดินมาแทงเลย
จ้าดา
นิสัยไม่ดี
มี มีมีตัวใหม่ตัวหนึงบอด
ไม่คนอันนี้คนอันนี้คน
อันนี้คนว่าพี่มันเปิดประตู
มาดิซอง
บริซอง พี่ผมรอดดีกว่านะเพราะว่าของผมมันเป็น
รอเลยรอเลยครับ ระวังนะ
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮีย เฮีย
เรียบร้อย
มันไม่ตาย กลับไปเล่นอย่างเดิมไหมพี่ฮิว
เอ่อ
เล่นฮิวเล่นกลางแล้วก็แทงไหม
กานักบวชอันนี้